วันนี้พามาทำกันสาดสวยๆกันครับ เจ้าของให้ออกแบบเองครับ ไม่มีประสบการณ์ด้วย ก็เลยออกแบบตามที่คิดว่าเหมาะสมกับตัวบ้านนะครับ ผลที่ได้มาก็เป็นแบบนี้แหละครับ ก็คุยราคาไว้กับเจ้าของบ้านเป็นที่เรียบร้อย อย่างว่าแหละครับ ไม่มีแบบก็ต้องทำตามแบบเองครับ ออกแบบเองทำเองทุกอย่าง ก็จะเป็นตามคลิป เสาผมทำเป็นตอม่อรองรับอย่างดีเลยครับ โดยจะฝังไว้ เพื่อเจ้าของจะต่อเติมทีหลัง เขาจะมาขุดทำคานนะครับ ก็เทคานบนตอม่อที่เราทำไว้นะครับ ส่วนคานที่เห็นนะครับ ที่ยื่นออกนะครับ ไม่ได้ติดกับตัวบ้าน เนื่องจากว่าหากทำติดกับตัวบ้านมันดูไม่สวยนะครับ มันจะติดบัว เลยต้องทำคานรับเอาไว้ ยื่นออกจากตัวบ้านนะครับ ครับ เก็บงานกันไปนะครับ ขัดรอยเจีย แม้จุดที่มองไม่เห็นเราก็เก็บงานละเอียดนะครับ เพราะความเรียบร้อยแข็งแรงนะครับ ดูสวยงาม ก็ตามที่เห็นนะครับ โครงก็จะประมาณนี้ครับ โดยที่เราจะเก็บสีตามหลังนะครับ ผมจะตัดคลิปไปตอนที่เสร็จแล้วเลยนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาอยู่นานเหมือนกันกว่าจะทำเสร็จนะครับ ก็ตามที่เห็นเลยครับ ทั้งเชิงชาย อะไรต่ออะไรก็เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ เจ้าของบอกให้เดินไฟด้วยครับ ผมก็เลยจัดไปครับ ตามคำขอของเจ้าของบ้านนะครับ เขาบอกว่าให้เดินไฟให้เรียบร้อยเลยครับ ในส่วนของด้านในก็ตามที่เห็นเลยครับ ผมจะทำเสายึดกับตัวบ้านแล้วก็ยื่นออกนะครับ เพื่อทำเป็นตัวรับคานนะครับ เพื่อวางจันทันเอาไว้นะครับ ดูสวยงามตามท้องเรื่องครับ คิดแบบเองก็ประมาณนี้แหละครับ ในส่วนของไฟผมก็เดินให้นะครับ เนื่องจากว่าเจ้าของให้เดินเลยนะครับ ให้เรียบร้อยเลย ไม่อยากที่จะจ้างช่างอื่นต่อแล้วครับ ก็เลยจัดไปนะครับ ไฟเป็นชุดท่อดำนะครับ ตามที่เห็นนะครับ จะไม่เห็นท่อนะครับ เนื่องจากว่าท่อเป็นสีดำ เดินคู่กับเหล็กสีดำ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เป็นบล็อกลอย มีฝาปิดด้วยนะครับ กันสาดนะครับ กันน้ำสาดขณะฝนตกนะครับ ทับภาพรวมตามที่เห็นเลยครับ ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ พามาดูความสวยงามนะครับ ตามนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ